พี่ต้าครับพอดีว่ามันมีข่าวลือมาช่วงสิ้นปีอะค่ะว่าพี่พี่ออกมากลับไปเป็นแบบป่วยหนักอีกแล้วเรื่องนี้พี่ต้าแบบว่ามีแบบยังไงบ้างครับพอจะทราบไหมครับ อ๋อ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะขออัปเดตอาการอ๋อมละกันนะคะเมื่อวานก็คุยกับน้องแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคุยกันตลอดเวลาทั้งอ๋อมกับต้านะคะแล้วก็ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นมากๆนะคะถ้าอัปเดตอาการก็เอาเป็นว่าอาการอัปเดตณตอนนี้ดีกว่าพี่ขออนุญาตอัปเดตอาการของอ๋อมณตอนนี้ละกันนะคะก็น้องโอเคค่ะกำลังใจดีเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะแล้วก็เอ่อถามว่าได้เจอกันไหมก็เจออัปเดตกินข้าวกันแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพาไปทำบุญตอนนี้ก็คือยังยังเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเดิมค่ะอือฮะก็คือมีการรักษาไม่หมายถึงว่ามีการรักษาต่อเนื่องเหมือนเดิมอ่าฮะมีการรักษาที่ต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะก็ยังอาการอัปเดตก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะแล้วก็
ได้ครับ อืม
กำลังใจดีแล้ววันนี้อ๋อมทราบวันนี้ขอขออ๋อมแล้วเพราะว่าทราบมาว่าอาจจะอ๋อมวันนี้อาจจะมีถามถามเรื่องอ๋อมนะก็เลยขออนุญาตอ๋อมไว้อ๋อมบอกว่าพูดได้เลยก็บอกว่าผมฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะคะว่า
อ๋อ
เอ่อยังไม่อยากให้คนลืมกันถามว่าอ๋อมพูดได้ไหมอ๋อมบอกพูดได้เลยแม่ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนลืมลืมเขาไปเพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกหน้าจอเท่าไหร่
ครับ
อ่าฮะ
ในตอนสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้าได้ยินข่าวนี้มาไหมครับที่หลายคนแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีพี่อ๋อมกลับมาอาการทรุดหนักอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมครับสำหรับตัวพี่ต้าเองในฐานะที่แบบผูกพันและพบเจอพี่อ๋อมอยู่แบบอัปเดตอาการอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถ้าเรื่องอัปเดตอาการเนี่ยเดี๋ยวต้าคงอาจจะต้องให้อ๋อมหรือคุณพ่อคุณแม่รวมถึงทีมแพทย์มาอัปเดตอาการดีกว่าแต่ณปัจจุบันที่ได้ได้เจอเพราะเรื่องนี้เนี่ยต้ายังไม่ได้คุยกับน้องโดยตรงจริงๆว่าจะสามารถอัปเดตอาการน้องได้ถึงไหน
อืม เออ
แต่ถามว่าณตอนนี้มีรูปถ่ายมีรูปใดๆถามใครก็ได้ก็คือว่าเราอัปเดตกันเราเจอกันเกือบสองอาทิตย์สองอาทิตย์ครั้งอ่ะฮะกับคุณอ๋อมแล้วก็มีการพาไปทำบุญแล้วก็น้องออกไปไหนมาไหนได้ปกติทานข้าวได้ปกติก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกคนแต่ถามว่าอาการทรุดไหมเหมือนที่เป็นข่าวมาแต่บอกไม่ได้ทรุดขนาดนั้น
เออเออ อืม
อ่ะฮะน้องไม่ได้ทรุดนะคะแล้วก็อาการยังโอเคน้องยังแข็งแรงอ่าฮะเอาเป็นว่าอยากจะให้ข่าวลือขอเป็นข่าวดีๆดีกว่าเนอะให้ส่งกำลังใจเป็นข่าวดีๆถ้าบอกว่าอ๋อมทรุดหนักอ๋อมทรุดหนักพอเวลาน้องฟังอ่ะกำลังใจน้องมันก็จะแบบหมดไปอ่ะเนอะเราเป็นว่าอ๋อมอาการดีขึ้นยังอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าเรื่องทรุดอะค่ะต้ายืนยันได้เลยว่าไม่ได้ทรุดขนาดนั้นเหมือนที่เป็นข่าวนะคะก็คืออาการน้องดีขึ้นแล้วก็
เออ
พูดคุยปกติใช้ชีวิตปกติแต่อาจจะต้องมีการดูแลเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมที่ตอนนั้นคืออัปเดตอาการรอบหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนี้อาจจะต้องดูแลมากขึ้นแต่ในส่วนของอาการต่างๆภายในต้าขอมันเป็นศัพท์เฉพาะทางทางการแพทย์อะค่ะแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่
อืม
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้อ๋อมหรือว่าให้ทางแพทย์มาพูดคุยดีกว่าแต่ณตอนนี้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยกำลังใจดีมากแล้วก็อาการโอเค นะคะไม่ต้องห่วง
อืมเออตัวพี่ต้าเป็นยังไงบ้างครับเพราะเวลามีคนเจอตัวพี่ต้าอย่างเงี้ยก็ต้องมาถามเรื่องพี่อ๋อมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงนะเป็นห่วงทริปราชบุรีที่ไปล่าสุดที่ไปกับพวก
เออ
ซี เอ็ม อะค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วต้องมีอ๋อมไปด้วยอ่าฮะก็คือจะเป็นทริปที่รวมกันเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดพี่เตอร์ก็มีรายชื่ออ๋อมด้วยแต่พอวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคือพอดีนัดคิวคุณหมออ่าฮะคุณหมอนัดวันนั้นพอดีก็เลยไม่สามารถเลี่ยงได้นะคะแต่ก็คือว่าเราได้มีการกินข้าวไปมาหาสู่กันตลอดและที่สำคัญช่วงนี้พาอ๋อมทำบุญเยอะมากๆทำบุญมากขึ้นปกติแล้วเนี่ยนายจะห่างวัดหน่อยแต่ตอนนี้ก็ทำบุญมากขึ้นกลับมาทำบุญมากเดินสายทำบุญมากขึ้นค่ะ
อืม กลับมาเดินสายทำบุญ กำลังใจเยอะไหมครับอย่างตัวพี่ต้าเองจากที่เราสัมผัสเพราะว่าอะไรหลายๆคนแฟนๆที่ติดตามข่าวเขาเป็นห่วงแหละเนาะเออตัวพี่อ๋อมเองว่าไงบ้างครับ
ก็กำลังใจดีค่ะทุกคนที่อยู่รอบข้างนะคะก็ส่งกำลังใจให้คุณอ๋อมตลอดได้คุยกับคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็กำลังใจดีทุกคนข้างกายอ๋อมก็ส่งกำลังใจให้อ๋อมตลอดแต่อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงจริงๆอ่าฮะพูดจริงๆว่าคุณอ๋อมโอเคอาการโอเคอันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆอ่าฮะไม่ได้ทรุดขนาดที่เป็นข่าวหรือว่ากลับมาหนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าตอนนี้ก็คือทรงๆทรงๆเรียกว่าทรงๆดีกว่าสุขภาพแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ไปไหนมาไหนได้นะคะยิ้มได้พูดคุยได้นะคะ
ตัวพี่อ๋อมเองว่ายังไงบ้างครับคิดถึงงานวงการบันเทิงไหมครับ
อ๋อมคิดถึงอ๋อมคิดถึงค่ะวันนี้ก็ฝากมา บอกว่าให้ฝากมาว่าขอให้ละครแม่ปังๆขอให้คนดูเยอะๆอ่าแล้วก็ทราบมาว่าวันนี้ต้าจะสัมภาษณ์เรื่องอ๋อมก็น้องก็ฝากบอกว่าอย่าลืมอ๋อมนะอย่าลืมกันขอให้แค่ไม่ลืมกันละกันแล้วก็ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้อ๋อมด้วยละกันนะคะพี่เชื่อว่าน้องกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ น้องสู้แล้วก็มีกำลังใจที่จะแบบ
อืม
อะไรอะทำการรักษา เนอะอือหือ
ในฐานะพี่สาวคิดว่าพี่อ๋อมจะแบบกลับมาทำงานในวงการในปีนี้ได้ไหมครับเลยแบบว่าเอออยากเห็น
ในฐานะพี่ที่มองว่าอ๋อมจะกลับมาทำงานปีนี้ต้องต้องรอดูค่ะต้องรอดูว่าเออ
แฟนๆก็เรียกร้องแล้วก็คิดถึงเนาะ
เขาเรียกว่าต้องรอดูสุขภาพจริงๆแล้วในการทำงานในวงการบันเทิงมันก็หนักเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็คุยกันไว้แล้วว่าปีนี้นะถ้าทำละครเรื่องใหม่หรือใดๆเนี่ยอ๋อมจะกลับมาช่วยอ่ะฮะ
อืม อ๋อ
เราก็ต้องอัปเดตอาการไปเรื่อยๆก่อนว่าเออน้องไหวที่เท่าไหนอะไรยังไงแต่รับรองว่า ภายในคิดว่าน่าจะสิ้นปีหรือกลางปีอะค่ะเราคงได้เห็นคุณอ๋อมโผล่ออกมาบ้างไม่ได้โผล่ดิเห็นคุณอ๋อมเห็นหน้าขอโทษค่ะ
เห็นหน้าเห็นตา โอ้โห
เอาเป็นว่าแม่โผล่นะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นสำ
เออเป็นศัพท์เป็นศัพท์ก็ประมาณพี่ว่าคิดว่ากลางปีสิ้นปีอะไรประมาณนี้ค่ะเราคงได้เห็นคุณอ๋อมได้มาเห็นหน้าเห็นตากันนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเจอคุณอ๋อมก็เข้าไปทักทายใน
เออ ครับ เหรอ
ไอ จี น้องได้
เออพอ
น้องเล่น ไอ จี น้องคุยโทรศัพท์น้องส่อง ไอ จี ตลอดน้องว่างไปให้กำลังใจ
อืม
direct ไอ จี ไปก็ได้หรือว่าถ้ามีฐานแฟนคลับหรือเพจในแฟนคลับที่ลงก็ส่งไปให้กำลังใจน้องได้เช่นเดียวกันน้องอ่านตลอดนะคะ
เห็นพี่ต้าบอกว่าชวนน้องเข้าทำชวนพี่อ๋อมทำแบบทำบุญบ่อยๆอันนี้คือความสมัครใจเขาเลยแบบเขาคือเขาอยากทำเองเหรอครับหรือว่า
ชวน ชวนทำบุญบ่อยๆคือพี่เป็นคนสายบุญอยู่แล้วแล้วช่วงนี้เดินสายทำบุญเยอะมากก็เลยต้องอยากจะให้น้องทำบุญบ่อยๆ
เออ อืม
คือ เรื่องนี้เราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนอะอ่าฮะซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทำอ๋อมก็เป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วตอนนี้อาจจะต้องทำให้มากขึ้นเพื่อความสบายใจของของตัวน้องเองแล้วก็เราอาจจะ
เออ
อะไรอ่ะ บางทีเรื่องเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่าฮะมันอาจจะสามารถช่วยช่วยช่วยเราได้ก็ได้อย่างน้อยไม่ใช่ไม่ช่วยเรื่องสุขภาพก็อาจจะช่วยเรื่องจิตใจของตัวเองกับคนรอบข้างอือฮึพออ๋อมไปพี่ก็สบายใจคือพานางไปทำบุญพี่ก็สบายใจ
ทางครอบครัว เออ เขาก็ยิ้มออกได้ตลอดอืมทางครอบครัว
ก็ยิ้มออกได้ค่ะ
support ขนาดไหนครับ
support ครอบครัว support ตลอดก็คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติของอ๋อมทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องห่วงจริงๆโอเคขอบคุณค่ะ
ครับโอเคเนาะ ขอบคุณค่ะ